จุเลยพูดนะครับปกดินป่าเฮา ทำยังไง โอ้ยจะแม่นคักเนาะเพิ่นคือส่งแสบ ส่งแสบหรือส่งเมา เนี่ยครับพี่น้องเนี่ยครับอยู่แบบบ้านๆอยู่ครับอยู่แบบอ้ายน้องกันครับ สวัสดีครับเอวิทีคนดินครับผม สวัสดีพี่น้องครับ เออ มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง นำกันแต่เช้าเลย กำลังสิเฮ็ดกับข้าวเช้าครับมาเบิ่งแนวกินเช้าเฮาเลยมื้อนี้พี่น้องโอ้ อยู่กรุงเทพกรุงไทยสวยมากก็ซื้อแนวกินยากครับก็ ยังไคแน่อยู่บ้านไอ้หม่องอยู่อะ มีหม่องหากินหลายครับหม่องหาซื้อกินหลาย เดี๋ยวเบิ่งแนวกินเฮามื้อนี้ครับพี่น้องว่าเป็นหยัง เนี่ยครับพี่น้องความหนึ่งข้าวเหนียวครับแนวกินเฮาก็สิเป็นมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูอาหารสิงโตครับ เป็นเนื้อครับเนี่ย บีสดซื้อมาถุงละสามสิบครับ นี่สิเป็นอาหารสิงโตนะครับนกเขา ลงมาหากินเขาทุกมื้อทุกมื้ออยู่หน้าบ้านเนี่ย
มาลูกลูกมาเร็วลูก
ว่าอะไร เป็นสหรัฐเอิ้นลูกลูกลูกมานี่ <laughs> อันนี้ครับ เป็นอาหารสิงโตมานี่ โอ้ย ข้าวเหนียวกับพ่วงคืนพี่น้อง
มาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เดี๋ยว
มาเร็ว
หั่นเนี่ยก็พี่น้องเดี๋ยวเห็ดแก้วจุจักบาทกันติดตามตอนต่อไปครับ เนี่ยพี่น้องเห็ดแก้วเราแล้วครับโอ้ขมลำๆเลย เนี่ยครับ เอาเนี่ยซอยจุซอยไปแล้ว ไง อาหารสิงโตเข้ามานี่ เนี่ยครับผักแกมห่อ เอาเนี่ยโอ้นางแบบบ้านๆเนี่ยครับ อยู่กับเพชรสารัตครับผม เอาใส่ยักบาทด้วย
ค่อยป่ะ
เอ้ย จูเลยพูดนะครับปกดินป่าเฮา ทำยังไงเนี่ย โอ้ยจะแม่นคักเนาะเพิ่นคือส่งแสบ ส่งแสบหรือส่งเมา เนี่ยครับพี่น้องเนี่ยครับอยู่แบบบ้านๆอยู่ครับอยู่แบบอ้ายน้องกันครับ มีแนวใดก็ซื้อสู้กันกินครับเจ้าออกคอยออก ว่า
คนน้องไปแล้ว
เพิ่งฟื้นเอาใหม่อีกแล้วก่อม็อบอีกแล้ว <laughs> เนี่ยผักกินกาเพราก็จะเป็นมันนี่ก็จะเป็นผักนั่งเลือดครับอ่าผักดินฟ้าผักเขือผักกระเดามีแนวๆขมๆพี่น้อง
เนี่ยเจ้าต้องกินเด้อเขาจะถ่ายเด้อ
ฮะ
ให้เจ้ากินนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าต้องต้องถ่ายให้เจ้ากินสินะ
เออ
โอเค นำ
เมื่อกล่องก็เองนะไปเบิ้งพี่น้องก้อยอุ้ย ผักดินฟ้าล้น เนี่ยครับผักดินฟ้า
อืม
ครับ
เนี่ยซอยจุเด้อครับเด้อ อืมไอ้สิเว้าจังได๋เด้
เออตามที่เกี่ยวครับ
เออจะเว้านี่ล่ะเจ้านะ เจ้านะเว้านะค่อยเว้าบ่เป็นเด้
นะครับพี่น้อง วันนี้เพชรสารักใต้ให้ครับ
อืม
ไม่ได้กินในพี่น้องเบิ้งหลายคลิปแล้วเบิ้งเบิ้ง ซอยจุครับยังไงครับ
เว้านำพะแม่
ว่าว่าอะไรที่เต็มปาก ครับ
อืมนี่ๆๆเห็นเห็นเออ
ก่อนได้ไหมน้อง แล้วแต่ก็
อืมอันนำเข้าอืม
กินทั้งสามข้ามอิ่มแซ่บพี่น้อง
อืม โอ้ยอยู่ในกล่องขึ้นรอแต่คนนะ อืม
ข้าวขนาดครับ
ว่าเจ้าอยู่ในกล่องคอรอเลยเด้อ
นี่ครับพี่น้องก็ฝาก มาพี่น้องวันนี้ ซอยจุเหรอครับวันนี้มาลอยเลือดครับวันนี้ นี่ วิธีเฮ็ดลอยเลือดครับ เราก็ หั่นเนื้อ ลงแซ่นี่นะพี่น้อง ลงแซ่เลือดไป ใส่เพียจักหน่อย แซ่ไป สอนวิธีปรุงครับใส่เกลือครับ อย่าใส่หลายเลยเพราะเลือดมันเข้ม ใส่เกลือ ขัวลงไปพี่น้อง ขัวตำเองครับ อันนี้เราพริกขัวเองเผ็ดขนาดได้พี่น้องนี่ ผู้ใดมักเผ็ดใส่หลายผู้ใดมักเผ็ดหน่อยก็ ใส่หน่อยครับ แนวกินบ้านเฮาเฮ็ดบ่ยากหรอกพี่น้องเอ้ย ครับใส่บีสดลงไปบัดนี้อยากให้ขม อืม ผงนัวครับ บัดนี้คนห่อบักง่ายด้วย มันเด่นคือหลายซื่อๆได้พี่น้องแต่มันบ่ออกบ่ค่อยออก เป็นยังไงพี่น้องหน้าตาสีสัน นี่ครับก็เกิดลอยเลือดซกเล็ก นี่ผักที่เราเตรียมไว้ครับหอมหัวแดงครับ ใส่ลงไป อันนี้เป็นผักซี่ใบมะกรูดเนี่ยหอมเปรย์เนี่ยพี่น้องใส่ลงไป กาดตะสะระแหน่ครับไม่ได้ซื้อ พ่นเลยพี่น้องบัดนี้ เนี่ย หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้พี่น้องเนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นไงเป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า ตุ๋ยกับข้าวเหนียวอ่อนๆกินกับผักสด ติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวหาใส่จานน้ำพี่น้อง กินข้าวกินน้ำกินปลาน้ำกัน เนี่ยครับพี่น้อง คนแล้วว่างานครับหน้าตาสีสันของเขา ซอยจุ๊ผักกินกับ ลวกผักกระเดาไว้ตัวนี้ไหม เบื้องผักกระเดาลวกกันพี่น้อง เนี่ยบ่เหมือนกับหลายโพดกินเมื่อกี้คน ผักกระเดาลวก เออ แก่ข้าวจะแก้วกัน นะครับ นั่งกินทั้งสองคนเห็ดปลากหลายได้ เนี่ยพี่น้องเขาเศร้าเฮาเขาง่ายเฮา คนได้ว่างๆก็แวะมาเล่นน้ำเด้อครับเด้อ นี่ครับ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ถ่ายคลิปแนวกินบ้านๆแบบ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกับข้าวยอดฮิตของบ้านเฮาแล้วครับ อันดับหนึ่งบ่มีผู้ใดล้มได้แล้วครับนี่ครับลาบงัวครับ ผมว่านะ พี่น้อง อืม แซ่บๆพี่น้อง กะ มีอย่างไรกันพอพอกันคลิปหน้าครับผม ไปกินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับ